สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศตอนฝนตกเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้ก็พามาล่ามควายค่ะ ถึงฤดูล่ามควายแล้ว ฤดูเฮ็ดนาก็ต้องล่ามควายไว้ค่ะ อันนี้บรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นทันได้ไถ โอ้ย บรรยากาศรอบๆ อันนี้เพิ่นทันได้ไถเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นทันได้ไถ บรรยากาศรอบๆ มา สิพามาเบิ่งค่ะ อันนี้ไถแล้วค่ะ อันนี้ไถเสร็จแล้ว นี่ บรรยากาศเนาะ ยามเช้าพาเก็บบรรยากาศให้พวกที่อยู่ไกลๆ บ้านเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไกลๆ บ้าน อันนี้ล่ามควายแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านค่ะพี่น้อง โอ้ย มา บรรยากาศรอบๆ โอ้ นก เสียงนกแซวอยู่พี่น้อง เสียงนกเต็มเลย มาพี่น้อง มาเดินทางกลับบ้าน ย่างกลับบ้านนำกัน โอ้ย พี่น้องเบิ่งนะ บรรยากาศดีครับ มา มาพี่น้อง มา เดินทางกลับบ้าน พู้นเด็กน้อย อันนี้บ้านมาดามอ้อเพิ่นกำลังสิก่อสร้างใกล้สิแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็พื้นที่บ้านเพิ่น เขียวชอุ่มเต็มเลยเนาะพี่น้อง ฝนตกมากก็เขียวชอุ่ม หญ้าก็มีให้ควายกินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งนะ เต็มเลย เบิ่ง บรรยากาศ พู้น อันนี้กอไผ่พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ไถแล้วนั่น นกเบิ่ง นกบินเต็มอยู่ พู้นพี่น้อง นั่นนะ อันนี้ทางสิกลับบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ไถแล้ว อันนี้เพิ่นฝังหลักเพิ่นไว้ เพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ฮู้เนาะค่ะ นี่ โอ้ หญ้าเต็ม กอไผ่ก็งามค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อันนี้ นี่ พามาเบิ่งไอ้สวนครัวเพิ่นพี่น้อง เบิ่งนะ สวนครัวเพิ่นเต็มเลย มีแต่งาม นี่ อันนี้เพิ่นปลูกบักสีดา ปลูกบักสีดา อันนี้เพิ่นเบิ่งเนี่ย เพิ่นปลูกผักคะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดฮั้วไว้อย่างดี ย้านควายมากินของเพิ่นเบิ่งเนี่ย นี่ บรรยากาศอย่างงามเลย เห็นบ่นะ เต็มเลย บรรยากาศนะ นี่ เถียงนา มีเถียงนาพร้อม เบิ่งเนี่ย อันนี้ผักคะ หรือผักชะอม เพิ่นว่าผักชะอม ไอ้ผักคะไร้หนามอะไรพี่น้อง ถามเพิ่นว่านั่น สาวจุ๋มถามเพิ่นว่า เบิ่งบรรยากาศโดยรอบ เบิ่งนกบินเต็มเลย อันนี้ฝั่งนี้ก็ อุ้ย ฝั่งนี้เขากำลังสิแตกหน่อเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ขาวๆ นี่ เบิ่งเนี่ย อันนี้นาก็ของเองนะ สาวจุ๋มเองเนาะค่ะนี่ เขากำลังสิแตกหน่อเต็มเลย เพิ่งหว่านได้บ่ อันนี้เนาะค่ะ หว่านได้แค่อาทิตย์กว่าๆ มันทันได้ยาวพี่น้อง นี่ ทันได้ยาว น้ำก็เริ่มมี เบิ่งนี่ นี่ อันนี้เพิ่นหว่านแล้วพี่น้อง อันนี้เพิ่นหว่านเสร็จแล้วนะ พู้นของเพิ่นก็สิ ฝั่งพู้นเพิ่นก็หว่านแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พู้น ฝั่งพู้นเพิ่นก็สิหว่านแล้ว บรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เก็บบรรยากาศสวยๆ มาให้เบิ่ง พวกอยู่ทางไกลบ้านเนาะค่ะ พวกอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ พวกอยู่เมืองนอกค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านเฮาบ่เนาะค่ะ พวกอยู่ไกลๆ มาเด้อค่ะ มาเด้อ พู้นฝั่งพู้น ไปที่นี่ เสียงนก โอ้ย นกเกาะสายไฟ มันพี่น้อง เขาเพิ่นกำลังงาม กำลังพอท่วมรังนกเขานี่ เต็มเลยนี่ นี่ เบิ่ง อันนั้นหม่องนั้นหม่องที่เป็น อันนั้นคือเพิ่นเผาถ่านเนาะค่ะ เพิ่นเผาถ่านขาย มาพี่น้อง พามาเบิ่ง มา สิพามาเบิ่งนี่ เขากำลังสิแตกหน่อ เห็นบ่พี่น้อง เขาเห็นบ่ เห็นบ่ กำลังสิแตกหน่อสลากอยู่ ค่อยให้ไป ปู๊น นะ สาวจุ๋มก็สิสุดไปฮอดพุ้นเนาะค่ะ หม่องต้นไม้พุ้น อันนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้หว่านข้าวเหนียว ทางพี้หว่านข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง พู้นเพิ่นก็สิล่าม เพิ่นสิก็เลี้ยงควาย ฝั่งพู้นเพิ่นก็สิเลี้ยงควายเนาะค่ะ ล้อมไว้ก็เลี้ยงควายไว้ เพิ่นทันได้ไถเนาะ บรรยากาศรอบๆ ค่ะ สดชื่น ตื่นขึ้นมาก็สูดอากาศบริสุทธิ์ บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอด อันนั้นพู้นเนาะ เพิ่นก็น้ำหลาย เต็มเลย เอ้า ไอ้ นกลงมาหากินข้าวค่ะ ไป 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 โอ้ย เสียงฮ้องจังเลยพี่น้อง เห็นไหม บรรยากาศนะ โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม บรรยากาศสวยงาม ร่มรื่นสบายใจ เบิ่งแล้วก็สบายใจสบายตาพี่น้อง เขียวชอุ่มเต็ม เขียวชอุ่ม เบิ่งท้องฟ้า พี่น้องว่าเป็นตาตกบ่ เบิ่งท้องฟ้าเนี่ย โอ้ย เบิ่งนะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วค่ะเนาะ